เธอ
ทำไมวันนี้ปรินเงียบจังเลยอ่ะปริน
เงียบจนแบบจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้
ปริน
เดี๋ยวส่งเอง
แล้วกัน
ปรินไปข่าวกับเจนจินะคะ
ใช่แต่ว่าไม่มีใครส่งฉัน
เดี๋ยวหนูส่ง
อวยตั้งแต่เช้าแล้วอ๋อ
เอส เอ็มเอส ห้าสิบยังไม่ส่งใครเลย
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
พี่บอยปกรณ์
ไม่เกี่ยวกัน
นะคะ
ไม่เกี่ยวกัน
อะไร
ไม่เกี่ยวกัน เอส เอ็ม เอส ห้าสิบก็ไม่เกี่ยวกับกับไอ้นี่ของเรา
ห้าสิบคืออะไร
ไม่ คือห้าสิบป
โปรโมชั่นอ๋
ปีไม่
ีโปรโมชั่น
อ
เกี่ยว ก็คือส่งได้เฉพาะเบอร์มือถือธรรมดาเออจริง
อ๋อจริงเหรอ ตายนั่นก็
อ๋อเหรอ
เออ
นั่นก็ปรินรอนอนไปก่อน
ไม่รู้ไม่ไม่ เดี๋ยวฉันส่งเองนะคะพี่บอยปกรณ์
ลาโด ว่าไง
ไม่ได้ออกงานอีเวนต์นานมากหลายคนพี่บอยหายไปไหนนางออกงานต่างจังหวัดตลอดนะคะแล้วเมื่อวานนางแบบไม่ได้นอนตาบวมนะคะแต่ว่าประทับใจคือนางเป็นแฟนคลับอินสตาแก
อืม
นาง
รมดิฉันค่ะ
นางดำเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
นางรู้เรื่องว่าพี่กันณภัทรมีคอนเสิร์ตสามปีนางทำผ้าครึ่งใจ
มีคอนเสิร์ตครบรอบสามปี
ตาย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 เอ
ด้วยว่า โอ้ยนางเป็นแฟนคลับปลื้มแล้วตรงนี้ว่าเราก็จัดกันณภัทรให้นะคะจากงานปลูกเถิดชาวไทยเมื่อเช้าเผื่อใครไม่ทันนะคะ
อ อืม
มีบรรยากาศนางร้องเพลงด้วยครึ่งใจแล้วก็งานนี้มีคุณชายรณพีด้วยจะบอกว่ากันกับรณ
อ่า
น้องเจมส์ใช่ไหม
กับเจมาเนี่ยนางสนิทกันนะ
นั่งอยู่บ้านเดียวกันไง
ใช่นะคะแล้วก็เจมาเนี่ย
บ้านพี่เอเนาะ
หน้าแนวณเดชน์เนาะ
คือจริง คุณน้าคุณน้าของคุณน้าของน้องการเนี่ยเปิดคลินิกแล้วเจมาเนี่ยไปทำหน้าบ่อยคือแบบไปทำเอาแบบทำหน้าใสอะบ่อยก็เลยเจอกันเลยค่ะ
อ่าเลเซอร์เลเซอร์
เออนภัสมีเพื่อนเป็นเจมมาว่ะเออนะคะ
เออคนละ feel เลยนะ
เออดำๆกับคุณชายขนาดนั้นแต่เพลงก็เพราะนะ
ทำทานทานน้ำกันไปทำหน้าใสบ้าง
อุ้ยอ่ะน้องรออยู่วันนี้เราไปหาดใหญ่นี่ไงเจมาหล่อเบยหุ่นดิ
เฮ้ยหล่อเนาะ
บอกเลยดังชัวร์ชื่อดิฉันเจมายังมี เอส เอ็ม เอส มาเห็นไหมเจมากับมิ้น
แล้วคือนางขี้เล่นเดี๋ยวนางจะอ้อนแฟนคลับได้แบบอื
ใช่ อลังนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูเซตนี้แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศจากงานปลูกเถิดชาวไทยด้วยมีน้องกันร้องเพลงด้วย
ม
ครับ
เบาๆนะคะไปดูบอยปกรณ์กันณภัทรเจมมาแล้วก็ภาพบรรยากาศแล้วต่อไปเลยค่ะค่
ค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
ะโอ้พี่บอยวันนี้หล่อเบย
จริงเหรอ
เฮ้ยเกี่ยวเราคิดถึงพี่บอยมากจริง
จริงเหรอฮะวันนั้นพี่แจ๊คครับมีส่งข้อความ
ทักทายมาบอกว่าพี่บอย
ข้อความสวาทส่งมาถึงผมฮะ
บอกว่าพี่บอยตายหรือยัง
ไม่ใช่
เฮ้ยคิดถึงจริงๆ
ไม่เจอกันนานไงไม่เจอกันนาน
ใช่ พี่บอยทำมาหากินอะไรอยู่คะไม่เจอนาน
คราวนี้ตอนนี้ก็ถ่ายละครครับแล้วมีรถโชว์ต่างจังหวัดบ้างในกรุงเทพนี่เราไม่เจอกันมาอาทิตย์กว่าเนาะใช่เพราะว่าในกรุงเทพตอนนี้ส่วนใหญ่งานเอาต่างจังหวัดมากกว่าในกรุงเทพมีน้อยหน่อย
ค่ะ อ่า พี่บอยไปลพบุรีไปราชบุรีเขาตามตลอดเลยนะ
โอ้จริงเหรอฮะ
เออ
ตอนนั้นราชบุรีมีกันเดอะสตาร์ไปครับก็เลยตามไป
ไม่ใช่บ้าหมายหมายว่าเขาตามว่าพี่บอยไปไหนแต่ไม่ได้ตามไป
อ๋อใช่ผมล่าสุดไปนี่มาลำพูน
ลำพูน
ใช่ครับผม
สามจี ใช่ไหม
ใช่ครับผม True Move ครับผม
ค่ะ เออ
ฮะวันนี้มางานนาฬิกาลาโดครับผมนี่
ใช่เป็นไงบ้างคะนี่
สวยมากอยากได้นะครับ
เท่าไหร่คะเดือนนี้
โอ้นี่กี้เขาบอกว่าประมาณแสนห้าได้ครับผมใช่
โอ้ ซื้อได้อยู่แล้วพี่
เมื่อกี้เรียกๆเคียงๆพยายามแบบว่าบอกขออยู่แต่เขาคงไม่ให้ <laughs> คุณเล่นครับก็ความจริงแล้วนี่เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ Rado ครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ชื่อรุ่น Hyperchrome ครับผมก็คือ ดูแข็งแกร่งทนทานแต่ว่าเบาสบายครับผม
ค่ะนาฬิกานี้มันเสริมบุคลิกหนุ่มๆหล่อๆอย่างพี่บอยไง
ผมว่ามันก็เป็นเรียกว่าอะไรอะครับผู้ชายเนี่ยอ accessory มันมีไม่เยอะหรอกแต่หลักๆก็คือนาฬิกาที่แบบว่าแล้วสำหรับผมเนี่ยนาฬิกานี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรที่สำคัญกับผมมากอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเป็นคนติดนาฬิกามากเวลาไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงคือต้องดูแบบเป็นคนดูนาฬิกาบ่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญมันบอกด้วยว่าเราแบบบุคลิกกันยังไงเนาะ
อืมก็ด้วยด้วยใช่ใช่ใช่ครับก็คือแล้วเวลาเลือกนาฬิกาผมต้องเลือกให้เข้ากับชุดด้วยว่าวันนั้นแต่งชุดไหนอะไรยังไง
ลุยหล่อเท่ ค่ะอย่างวันนี้ก็หล่อก็ต้องเท่ๆค่ะ
ครับผมอ่า หล่อไหมครับวันนี้
หล่อหล่อเบย
เอาสู้สู้พี่ฮันได้ป่ะครับ
อะไรฮะโอ้โหแบบ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยจริงๆพี่บอยพี่บอยละครเนี่ยบอกว่าถ่ายไปแล้วในสวนขวัญพี่บอยเจอมากกี้บอกว่าฟินมากเขินพี่บอยสุดๆเลย
ครับผม ใช่ครับตอนนี้ อ๋อวันเจอมากกี้ใช่ไหมคือด้วยความที่เราไม่ได้ถ่ายละครด้วยกันมานานนะครับแล้วก็ได้กลับมาเล่นละครด้วยกันมันก็ยังต้องจูนกันนิดนึง
ใช่ อ่า
เวลามองหน้ากันอะไรก็มีเขินๆอะไรกันบ้างใช่ครับ
เจอนอกรอบก็บ่อยเนาะ
ใช่เวลาเจอนอกรอบมันไม่เป็นไม่เป็นไรไงแต่ว่าพอทำงานเนี่ยมันไม่ได้ทำงานด้วยกันบ่อยก็เลยแบบเออเขินๆนิดนึงเลย
แสดงว่าพี่บอยต้องหล่อนะ
ไม่ผมผมก็เขินนะกี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ก็แบบเหมือนกับเดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึงครับ
แสดงว่าคนดูก็ต้องฟินแน่นอน
ฮะใช่ครับผมรับรองว่าคนดูสนุกแน่นอน
ค่ะแล้วที่มนจันทราล่ะคะ
ครับฟ้ากระจ่างดาวครับผมของผมจะได้ชมประมาณปลายมิถุนายนนี้ครับผมต่อจากมนต์จันทราของมากกี้ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะก็คงไม่ได้หายไปไหนเนาะ
ไม่ครับผมก็ยังมีให้ดูเรื่อยๆก็คือเดี๋ยวมีฟ้ากระจ่างดาวใช่ไหมฮะส่วนในสวนขวัญนี่ถ้าเกิดทันปลายปีก็ได้ชมปลายปีเลยครับผม
ค่ะ แน่นอนค่ะแต่ล่าสุดที่วันนี้หลายคนมาถามเรื่องคุณแม่บอกอยากให้มีน้องเขียนเป็นเรื่องเป็นราวอยากให้มีแฟนอะไรเงี้ย
เขียนที่ไหนฮะ
ในอินสตาแกรม
แม่เขาก็แซวคือแบบว่าไปกินข้าวด้วยกันแม่เขาบอกว่าเนี่ยไม่มีแฟนแล้วต้องมากินกับแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วคือ ก็คงด้วยด้วยด้วยอายุผมอะครับตอนนี้แบบยี่สิบเก้าแล้วอะไรมันคงถึงวัยที่ต้องมีครอบครัวแล้วนะ
พี่บอยแก่เนาะ
<laughs> พี่แจ๊คเท่าไหร่ครับตอนนี้
อะไรคะยี่สิบสอง
พี่แจ๊คเท่าไหร่ใช่เหรอ
โกหกเลย
ก็ <laughs> คือแบบก็คงถึงต้องถึงเวลาที่แบบเออต้องมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบคงอยากให้มีคนที่เราคุยแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นคู่คู่คิดเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่ก็ยังไม่มี
ยังยังครับตอนนี้ไม่มีเวลา
เพราะว่าทำงานตลอด
ใช่ครับผม
ค่ะถามว่าเหงาไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าบางทีทำงานหนักๆไปมันก็ลืมเรื่องพวกนี้ไปอะครับใช่
ค่ะ อ่าก็ก็ก็เป็นข่าวไปเฉยๆเนาะ
ครับผม
จีบไปเรื่อยๆก่อน
<laughs> ไม่ใช่สิทำงานก่อน
บอกน่ารักพูดถึงพี่บอยจะได้เจอพี่บอยอีกตอนไหนคะเนี่ย
<laughs> ครับผมวันศุกร์นี้ครับผมงานสยามเซ็นเตอร์ไปไหมครับ
ไม่ได้อยู่เปล่า
เอาไปไหนฮะคุณจะไปไหน
เอ๊ะไม่ไปไหนแล้วค่ะ
ฮะ
เออการรับโล่
อ๋อครับอ๋อนั่นล่าสุดไปสุพรรณไปดูคอนเสิร์ตครึ่งใจมาเอ๊ะ เป็นไงผมสุดยอดปะ
อย่าลืม
ผมเป็นแฟนคลับของแจ็คกะลีนครับผมผมรู้ว่าแจ็คกะลีนไปไหนครึ่งใจสุพรรณคอนเสิร์ตครบรอบสามปีกันนภัทรนี่เป็นไงเก่าวะ
อย่าลืมเชียร์แล้วกัน
แน่นอนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเชียร์พี่บอยด้วยมีอะไรให้นำเสนอบ้างคะ วี ซี ดี สามทหารเสือ
ครับผมอ๋อมีมามีด้วยเหรอครับ
อ้าวไม่มีเหรอคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีซีดีก็ตอนนี้ก็มีละครนี่แหละครับผมก็คือ ฟ้ากระจ่างดาวแล้วก็ในสวนขวัญครับผมฮะ
แล้วก็ตามงานต่างๆกับพี่บอยเนาะ
ครับผมไงฝากผลงานของน้องกันด้วยครับผมตอนนี้
ฝากพี่บอยด้วยรักพี่บอยเหมือนกัน
น้องกันน่ารักผมชอบน้องกันน่ารักและล่าสุดร้องเพลงประกอบละครคุณชายรัชชานนท์เพราะมาก อ้าวจริง
รู้ได้ไงอะ
อ้าวก็ผมดูละครช่องสามเลยครับครับผมเป็นแฟนคลับน้องกันครับ
รักพี่บอยเบย ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ไม่ถ่ายรูปกับพี่บอยไงต้องรอพี่บอยอยู่แล้ว
รีบป่ะรีบป่ะ
ไม่รีบเลย ดีค่ะ